ความเคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดสระแก้ววันนี้นะครับฝ่ายความมั่นคงได้มีการเข้าไปเก็บทุ่นระเบิดนะครับตรงพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานและก็หนองหญ้าแก้วครับนอกจากนี้อีกไม่ถึง1ชั่วโมงหลังจากนี้ครับจะมีการนำคณะ IoT ลงพื้นที่เพื่อสังเกตการการเก็บทุ่นระเบิดในครั้งนี้ด้วยครับ วันนี้เป็นวันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่1นะครับกำหนดให้กัมพูชาส่งแผนอพยพประชาชนที่ลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยนะครับทั้งบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาให้ออกจากพื้นที่ครับถ้าไม่มีแผนอพยพมาในวันนี้ก็ถือว่าหมดเวลาที่จะพูดคุยกันแล้วครับ ก่อนหน้านี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 ได้ย้ำกับประชาชนในพื้นที่นะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยหมายความว่าหมดเวลาที่จะต้องคุยกับกัมพูชาและทางกองทัพก็หมดเวลาที่จะคุยแล้วเพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้มีการหารือมีการวางกรอบกันแล้วแต่กัมพูชาไม่ปฏิบัติตามยืนยันนะครับว่าจะทวงคืนแผ่นดินที่ถูกยึดไปกลับคืนมาให้ได้ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นนะครับส่วนช่วงเวลายังไม่สามารถที่จะแจ้งได้ว่าจะดำเนินการเมื่อไหร่แต่ทุกอย่างนะครับได้เตรียมความพร้อมไว้ทั้งหมดแล้วครับ
การที่เราขีดเส้นวันที่10ไม่ได้หมายความว่าเราต้องลงไม้ลงมือเขาวันที่10นะครับอันนั้นผมเชื่อว่าหลายท่านเข้าใจคลาดเคลื่อน นะครับวันที่10หมายถึงว่ามันหมดเวลาที่จะคุยกันแล้ว นะครับ และทางกองทัพก็เหมือนกัน ก็หมดเวลาคุยกันแล้วเพราะว่าทางกองทัพเนี่ยเป็นประธาน RBC ที่จะคุยกัน
ผมยืนยันคำเดียวครับ ในนามของกองทัพบกกองทัพภาคที่ 1กองกำลังบูรพาครับ ทหารมีหน้าที่ในการรักษาอธิปไตยครับ และเราจะทวงคืน อธิปไตยที่ถูกลุกล้ำไปทุกตารางนิ้วกลับคืนมาครับ ขอให้พี่น้องมีความเชื่อมั่นครับ ส่วนเวลาที่จะทำตอนไหนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะแจ้งได้นะครับ แต่ทุกอย่างได้เตรียมการไว้หมดแล้วครับ
ทุกอย่างนะครับได้เตรียมการไว้ทั้งหมดแล้วครับหลังจากนี้ไทยจะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายในประเทศไทยครับโดยความเคลื่อนไหวในจังหวัดสระแก้ววันนี้ก็สอดรับกับที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและก็ฝ่ายความมั่นคงบอกกับชาวบ้านไว้ครับวันนี้กองกำลังบูรพาได้มีการทำหนังสือนะครับก่อนหน้าส่งถึงทหารกัมพูชาและก็อ้างถึงข้อตกลงจาก การประชุม GBC ว่าจะเข้าไปดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วซึ่งขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการและก็ช่วงประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ของวันนี้จะมีการนำคณะ IoT ซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่แล้วนะครับน่าจะ ลงพื้นที่อยู่ที่บริเวณบ้านวังมนจะไปสังเกตการการเก็บกู้วัตถุระเบิดทุ่นระเบิดในพื้นที่ด้วยครับซึ่งก่อนหน้ากองทัพภาคที่ 1 ก็ได้มีการย้ำครับว่ามีความพร้อมในการปกป้องอธิปไตยโดยจะเข้าดำเนินการเด็ดขาดกับพื้นที่ที่มีการลุกล้ำพื้นที่ของไทยนะครับในห้วงวันเวลาที่เราเนี่ยได้เปรียบและต้องคำนึงถึงผลสำเร็จทางยุทธวิธีของหน่วยปฏิบัติและความปลอดภัยของประชาชนตามแนวชายแดนเป็นสำคัญครับตลอดจนต้องดูเรื่องของความสูญเสียหรือว่าผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการรอบคอบในการดำเนินการเนื่องจากมีการคาดการณ์ไว้แล้วซึ่งก็ภาพก็เป็นไปตามที่เจ้าหน้าที่คาดการณ์นะครับวันนี้ทางฝั่งกัมพูชาโดยเฉพาะที่บริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วที่ถูกลุกล้ำพื้นที่นะครับได้มีการระดมมวลชนของชาวกัมพูชาเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ซึ่งประเด็นนี้ทางกองทัพภาคที่1เนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วครับโดยกองทัพภาคที่1เนี่ยย้ำนะครับว่าการระดมมวลชนเนี่ยจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับก็สอดคล้องกันกับข้อมูลที่ชาวบ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงประกาศตามสายจากฝั่งกัมพูชาครับบอกว่าให้คนกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับ ปกป้องพื้นที่ของตัวเองและเขาให้มารวมตัวกันใครมีข้าวมีของมีอะไรก็ขอให้เอามาบริจาคเอามาในพื้นที่ส่วนกลางและก็มีการประกาศด้วยครับคาดการณ์ว่าไทยจะเข้าพื้นที่ในเร็ววันนี้ครับ
ตามสายเลย
ได้ยินเลย
อ่ะ
ได้ยิน
บอกว่าจังไหน
มันก็บอกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยออกมาซอยกันเด้อมันวางซี
พูดเป็นภาษากัมพูชาเลยเหรอ
เขาหากเว่าภาษาเขมร
แม่เขาพูดว่าไงแม่พูดให้ฟังหน่อย
เว่าบ่ได้ฟังได้อยู่
อ่ะพูดแปลเป็นไทยก็ได้แม่
มัน แต่ฟังออกว่ามันเชิญชวนให้มาต่อต้านไทย
อ่ะ อืม
การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะครับเป็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วครับซึ่งชาวบ้านนะครับในพื้นที่โดยเฉพาะทั้ง สองบ้านคือหนองจานหนองหญ้าแก้วแล้วก็รวมไปถึงในจังหวัดสระแก้วเนี่ยก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ครับโดยชาวบ้านบอกว่ามีความพร้อมถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าจะต้องอพยพบอกมาได้เลยจะปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ได้ทันทีเพราะว่าตอนนี้ได้เก็บเสื้อผ้าของใช้จำเป็นไว้ในกระเป๋าเรียบร้อยหมดแล้วถ้ามีคำสั่งก็พร้อมที่จะออกจากพื้นที่ไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยทันทีครับ
ความพร้อมรับเหตุอพยพของชาวบ้านเนี่ยเห็นได้ชัดนะคะว่าเตรียมความพร้อมกันเป็นอย่างดีแล้วจากการที่คุณรัตนกรไปพูดคุยกับฝ่ายความมั่นคงหลังจากนี้จะมีแนวทางในการทวงคืนอธิปไตยยังไงบ้างคะ
ครับฝ่ายความมั่นคงย้ำครับว่าการดำเนินการทวงคืนพื้นที่เนี่ยนะครับจะต้องมีการดำเนินการตามหลักสากลนะครับก็คือ เริ่มจากเบาไปหาหนักครับ และก็มีการเตรียมกองร้อยควบคุมฝูงชน กองร้อยน้ำหวานไว้ และก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทหาร ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนี่ยก็พร้อมที่จะเข้าพื้นที่ทันทีครับ แต่ฝ่ายความมั่นคงย้ำครับคุณผู้ชมบอกว่าการที่จะดำเนินการนั้นเนี่ยนะครับเราเนี่ยจะต้องมีการดำเนินการจากเบาไปหาหนักอย่างที่ผมบอก เราจะสังเกตเห็นได้ตั้งแต่วันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา ก็คือตรงบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วก็เริ่มมีการปักป้ายประกาศพื้นที่ เพื่อให้ชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำพื้นที่เนี่ยได้ทราบว่าพื้นที่ดังกล่าวตรงนั้น ไม่ใช่พื้นที่ข้อพิพาทหรือไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์ แต่เป็นแผ่นดินของประเทศไทย และก็เป็นการบอกให้เขาทราบนะครับว่าที่ที่เขาเข้ามาอยู่นั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ของประเทศไทยและก็ให้เตรียมตัวที่จะออกไปจากพื้นที่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินการเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าเราได้ดำเนินการเริ่มจากเบามาตั้งแต่ต้นแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยก็มีการพูดคุยกันแล้ว รวมไปถึงระดับกองทัพภาคที่ 1 ของเราก็มีการ ส่งหนังสือเอกสารไปยังฝั่งกัมพูชา เพื่อที่จะให้เขาทราบแล้ว เขาแบบว่าอยากจะให้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยข้อพิพาทเนี่ยต้องไปคุยใน RBC แล้วก็ไป GBC ซึ่งกองทัพเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับบอกว่าถ้าจะมีการประชุม RBC เนี่ยต้องมีการส่งแผนมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็เลยมีปฏิบัติการในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะมีการเตรียมความพร้อม ถ้าเกิดว่าจะมีการยกระดับการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด โดยเฉพาะเรื่องของการเก็บทุ่นระเบิดเพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะครับได้มีพื้นที่ในการที่จะดำเนินการมากขึ้น แล้วก็ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยครับ
คุณรัตนกรคะนอกจากการทวงคืนพื้นที่อธิปไตยของไทยรวมถึงการเก็บกู้วัตถุระเบิดค่ะการประชุม GBC ครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีการพูดถึงการปราบปราม call center scammer ด้วยแต่ดูเหมือนว่ากัมพูชาเองเขาก็ยืนยันนะคะว่าบ้านเขาเนี่ยไม่มีและแบบนี้จะไปต่อยังไงคะ
ครับอันนี้ก็คือจากหลักฐานที่เราส่งไปเนี่ยต้องบอกว่ามีครบหมดนะครับฐานของ call center ทั้งหมด 59 แห่งในกัมพูชา อันนี้แค่เบื้องต้นนะครับ และก็เยอะที่สุดในปอยเปต 33 แห่ง กัมพูชาเนี่ยเดิมเนี่ยวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาคุณผู้ชม จะต้องมีการส่งแผนการปราบปราม call center สแกมเมอร์มาให้ตำรวจไทย เพราะว่าเราต้องหารือกันหลังจากที่มีการพูดคุย GBC แล้วใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่ามีการตอบกลับมาอย่างไม่เป็นทางการว่าในกัมพูชาเนี่ยไม่มี call center ไม่มีสแกมเมอร์อยู่ ซึ่งประเด็นที่กัมพูชาตอบกลับมาอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยครับสวนทางกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามีหลักฐานทั้งคนไทยที่เป็นเหยื่อของ call center คนไทยที่หลบหนีข้ามแดนกลับมาผ่านช่องทางธรรมชาติ และก็อ้างว่าถูกหลอกไปสแกนหน้า ในช่วงนี้เนี่ยกลับมาเป็นรายวัน และที่สำคัญเนี่ยนะครับผมก็ได้ข้อมูลจากฝั่งกัมพูชาเอง หรือจากฝ่ายความมั่นคงของเราเองนะครับว่าตอนนี้ในปอยเปตครับมีตึกที่เป็นตึก call center ของกระบวนการ call center เนี่ยเพิ่มขึ้นหลายตึก และผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคนไทยที่ถูกหลอกไปนะครับ บางตึกเนี่ยเข้าไปเช็คใน Google Map คุณผู้ชมยังไม่พบเลยว่า จุดดังกล่าวเนี่ยเป็นตึกบางพื้นที่เนี่ยยังเป็นกองขยะเป็นป่ารกร้างอยู่เลยครับซึ่งจากหลักฐานที่เรามีจากเหยื่อและก็จากพิกัดต่างๆรวมไปถึงภาพถ่ายนะครับก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่ากัมพูชายังคงมีคอลเซ็นเตอร์มีสแกมเมอร์อยู่แม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ยอมรับและการที่เขาไม่ยอมรับเนี่ยครับทางฝ่ายความมั่นคงของเราก็บอกว่าเป็นการสะท้อนความไม่จริงใจในการที่จะแก้ปัญหาตามกรอบการประชุม GBC ครับ